แล้วก็ส่วนที่ดินมัสยิดนี้ที่เป็นกูโบก็เป็นของแม่ทัพแม่ทัพเป็นผู้บริจาคแม่ทัพฮุเซนนี่ปาอยู่ที่นี่ก็พาลูกของเขาตอนนั้นลูกยังยังหนุ่มอยู่
อ๋อก็คือพอปัตตานีแตกปุ๊บเนี่ยก็คือหนีกันมาก็มาอยู่ที่นี่
อ่าครับ อ่า คืออาบน้ำละหมาดอาบน้ำในเพิ่มบ้านกันเลย
อ๋อโครงนี่คือเป็นยังเป็นโครงเดิมอยู่
เดิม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  ใช่ไม้นี่เป็นไม้เดิม จะไม่มีตะปูใช้แบบไม้เสียบ
คือแสดงว่าคนแต่ก่อนเนี่ยเขาจะสร้างอะไรแต่ละอย่างเขาก็ดูทุกอย่างหมดเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาฟังประวัติของที่นี่กันนะครับโดยเบยีนะครับเบยีจะอธิบายให้ฟังนะครับอ่าเบยีเริ่มเลยครับผม
ไม่ก็แบบแบบไม่ต้องเป็นทางการแบบวิชาการแบบชาวบ้านนะ
อ่าไม่ต้องวิชาการครับเอาเล่าเล่าแบบสบายๆแล้วแบบเข้าใจกันครับ
อ่าแบบแบบของเวยีคือแบบของทวดแบบของปู่ย่าสมัยเขาอายุร้อยกว่าปีเขาเสียชีวิตในร้อยร้อยกว่าปี
อ่า อ๋อครับ
แล้วก็จะเล่าเรื่องนี้ตลอดตอนเด็กๆแต่
เรื่องอะไรครับผม
เล่าเรื่องประวัติเรื่องเนี้ยเรื่องมัสยิดสามร้อยปียังไงความเป็นมายังไง
อ่าอ่าความเป็นมาของมัสยิดสามร้อยปีเป็นมายังไงครับ
คือช่วงช่วงปัตตานีมันแตกแล้วก็ จากนั้นแตกแล้วก็ มีกลุ่มของแม่ทัพกลุ่มของเจ้าเมืองนะแม่ทัพแล้วก็ได้พาพวกอุลามะ จากปัตตานีก็มาตั้งหลักแหล่งที่นี่เพราะที่นี่มันเป็นทำเลที่ดีเพราะว่า
อ๋อ
อยู่ใกล้กับภูเขาเพราะว่าในปัตตานีมันมีภูเขา
อยู่ติด อ่าอยู่ติดภูเขา
มีทำเลแล้วก็สามารถหลบซ่อนอะไรบนเขาได้
อืม
แล้วก็อีกอย่าง ทำเลด้านหน้าของ จะเป็นอะไรที่ที่นา
เป็นทุ่งนาครับ
ที่ทุ่งนานะสามารถปลูกข้าว ปลูกข้าวเลี้ยงวัวควายนะครับ
อ่าใช่ครับ
แล้วก็บริเวณตีนเขาปกติแถวนี้ก็เป็นเป็นสวน แล้วก็สวนแถวนี้เป็นเป็นเป็นสามสามร้อยปีนะ เพราะว่ามีต้นปังคุดที่บ้านสมัยบาตูนี่ยังมีอยู่ประมาณ
อ๋อ
อ่ารุ่นปู่บอกว่าเขาโตมาขนาดนี้แล้วร้อยกว่าปีก็รุ่นได้เรียนกับมัสยิดนี้ แล้วก็ส่วนที่ดินมัสยิดนี้ที่เป็นกูโบก็เป็นของแม่ทัพแม่ทัพเป็นผู้บริจาค ชื่อแม่ทัพมาโตบาตูบาตูเซน
อืม
แต่เป็นรุ่นลูกนะรุ่นที่มาเป็นแม่ทัพ
อืม
ฮุเซน แม่ทัพฮุเซนนี่ปาอยู่ที่นี่ก็พาลูกของเขาตอนนั้นลูกยังยังหนุ่มอยู่แล้วก็ตอนหลังก็เขาเสียชีวิตก็ได้ ให้ลูกชายเป็นแม่ทัพชื่อ
อืม
ฉาฉายานามว่าโตบาตูชื่อจริงชื่อจริงเขาชื่ออับดุลลาติฟนะที่เขาเล่ามาที่ ทวดเล่ามา ชื่ออับดุลลาติฟแล้วก็ เขาชนะสงคราม ก็ไม่ได้บอกระบุที่ไหนนะ
อ่าฮะ
แต่ก็มีคนได้ บริจาคที่ดินให้กับเขาคือที่ดินเป็นทำเลที่ดีที่สุดก็อยู่ใกล้มัสยิดอยู่ที่แม่น้ำ
อืม อ๋อครับ
แต่เขาไม่ได้เอาเป็นของส่วนตัวเขามาบริจาคเป็นที่กูโบ
อ๋อ
ที่เป็นนากูโบสำหรับกูโบมัน
ก็คือที่ดินตรงนี้ก็คือเขาบริจาคให้เขาแล้วเขาก็บริจาคต่ออีกทีหนึ่ง
อ่า บริจาคเป็นกูโบ
อ๋อเป็นกูโบเลย
กูโบ
ทำเลมันดีด้วยตรงนี้เป็นน้ำด้วยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ย เวลาตรงนี้มันอาบน้ำละหมาดเวลาอาบน้ำละหมาดจะมีสะพานอยู่ตรงนั้นเป็นหัวสะพาน
อ๋อครับ
เห็นหรือเปล่า
อ่าให้เห็นครับผม
เป็นหัวสะพานแล้วก็เดินไปขึ้นสะพานก็คือ บ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมีสะพานต่อเชื่อมต่อกันหมดเลย
เชื่อมต่อกัน อ๋อ
นะเชื่อมต่อกันหมดเลย ในหัวสะพานต่อกันหมดเลยแล้วก็สามารถขึ้นขึ้นขึ้นโดยไม่ต้องล้างเท้าอ่ะ คืออาบน้ำละหมาดอาบน้ำแล้วขึ้นบ้านขึ้นเลย ตรงนี้มันที่อาบน้ำแต่อะไรแต่ก่อนเขาน้ำจะลึกกว่านี้
อ๋อ
Keluar ni น้ำใสนะ
น้ำใส
Ada dengan ปลาเลยก็boleh.
แล้วก็ มัสยิดก็เป็นมัสยิดที่คือคนสร้างมัสยิดชื่ออับดุลรออฟเป็นคนสุสายประตู
อ๋อเป็นคนสุไหงบาตู
เป็นพวกพวกพวกแม่ทัพเหมือนกันเนี่ยถ้าไม่ผิดนะพวกแม่ทัพ ชื่ออับดุลรออฟเป็นคนสร้างมัสยิดแต่ช่วง อิฐเนี่ยเพิ่งสร้างมา แต่ก่อนหลังคาเป็นอะไรเป็น ใบใบ
ไปจาก
ใบจาก เพิ่งมาเปลี่ยนแต่โครงนี่เป็นโครงเดิมอ่ะโครงของเดิม
อ๋อ อ๋อโครงนี่คือเป็นยังเป็นโครงเดิมอยู่
เป็นโครงเดิมโครงเดิม ใช่ไม้นี่เป็นไม้เดิม จะไม่มีตะปูใช้แบบไม้เสียบ
อือฮึ ก็คือเจาะรูไปแล้วเสียบไม้ก็คือใช้ไม้สลักไปเหมือนกับตะปูใช่ไหมครับ
เสียบไม้ ใช่ใช่ใช่
แสดงว่านี่คือโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างเดิมอยู่เพียงแต่เปลี่ยนหลังคาไปเป็นช่วงของมันนี่แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ดั้งเดิมอยู่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือมัสยิด อ่าหลังเรียกเรียกตะเซะพอหลังจากตะเซะก็มาเป็นมัสยิดที่เนี่ย แล้วก็ชุดที่นี่เป็นชุดปัตตานีหมดเลย
อ๋อ อ๋อ
นะ เป็นทหารที่มาจากปัตตานีแล้วก็มีอุลามะที่มาจากปัตตานี
อืมอ๋อก็คือพอปัตตานีแตกปุ๊บเนี่ยก็คือหนีกันมาก็มาอยู่ที่นี่
อ่าครับ อ่าอยู่ที่นี่
ส่วนหนึ่งที่ว่าเป็นอุลามะเป็นอะไรนะครับที่
ครับครับ
ก็เลยมาอยู่ที่นี่
นี่ฮะก็ก็ชุดที่นี่เป็นชุดที่ว่าเขียนกุรอานมาช่วงที่เขาคัดเขียนกุรอาน
ก็คือเขียนกับมือเลย
เชื่อกับมือเลย
แล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหมครับกุรอานที่เขียนกับมือนะครับ
ตอนนี้ก็กระจายอยู่แถวส่วนใหญ่ที่อยู่แถวมาเลอินโดแถวมาเลบรูไนจะเอาจากที่นี่แหละ นะก็มีมีจากข้างใน
อืม คือเขาจำกุรอานอยู่แล้วแล้วเขาก็สามารถเขียนได้เลย
ใช่ใช่ แล้วก็จะมีเชื่อมต่อกับเมกะตามไปเมกะ
อ๋อ
คือที่นี่มันทำเลที่ดีมีภูเขา
ใช่ฮะ
เป็นภูเขาบูโดเป็นเขาแล้วก็มี
อันนี้คือภูเขาบูโดครับ
อ่าเป็นสวนนะ เป็นสวนภูเขาเป็นสวน
อืม
สวนเสร็จเป็นทุ่งนา ทุ่งนาเสร็จเป็นพรุ
อ๋อ
อ่าพรุก็มีสัตว์น้ำสัตว์อะไรแล้วก็เป็นการกั้นเป็นอะไรเป็นด่านหนึ่ง
คือทางเข้าที่เรามานะฮะ
เพราะว่าเวลาจะข้ามมาทางทะเลจะต้องข้ามป่าพรุก่อน
อ๋อใช่ใช่ครับ
พอป่าพรุเสร็จแล้วก็เป็นทะเล
คือแสดงว่าคนแต่ก่อนเนี่ยเขาจะสร้างอะไรแต่ละอย่างเขาก็ดูทุกอย่างหมดเลยใช่ไหมครับ ดูทำเลดูที่ตั้งอะไรต่างๆเหมาะแก่การอยู่หรือเหมาะแก่การป้องกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  ป้องกันป้องกันด้วย
แสดงว่าไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมัสยิดสามร้อยปีตรงนี้จะจะมาสร้างกันอยู่เฉยๆก็คือทุกอย่างมีเหตุผลและก็มีที่มาแต่เราได้รู้ว่าวันนี้ที่ว่ามัสยิดสามร้อยปีที่สร้างตรงนี้เนี่ยเกิดจากว่ามัสยิดกือเซะโดนทำลายแล้วก็หนีจากกือเซะมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่ในบรรดาที่ก็ต้องเรียกว่าอุลามะคือผู้รู้นะครับอะไรเป็นไทยก็คือผู้รู้
แล้วก็กระจายไปอยู่แถวมาเลเซียเป็นเป็นส่วนใหญ่นะก็เป็นสายมาจากที่นี่
ยัง
ที่เป็น
แล้วก็มีการเขียนอัลกุรอานไว้ด้วย
ใช่
แล้วเดี๋ยวมีมีไหมครับเดี๋ยวอัลกุรอานที่เขียนไว้ที่นี่ยังมีอยู่ไหมครับที่เมืองไทยเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์กุรอานก็มีส่วนที่ของที่นี่ก็มีอยู่นะที่อยู่ใกล้ที่อำเภอยี่งอ
อ๋อมีอยู่ครับ อ่าโอเคแล้วเดี๋ยว
ที่ โรงเรียนถ้าถ้าถ้าได้ติดตามได้ไปได้แวะดูถ้ามีเวลาเราก็ได้ได้ได้ไม่ผิดครับ
ถ้ามีเวลาเราอาจจะได้แวะนะครับ โอเคโอเคนี้เราก็ขอบคุณไปยีมากนะครับที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวมีโอกาสตรงนั้นเดี๋ยวเราก็แวะเข้าไปดูนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ ครับครับยินดียินดีครับก็ผมอยากถ่ายทอด
อ่าจริงๆ
อะไรที่ ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยก็คือถ่ายทอดจาก
รุ่นสู่รุ่น
คน รุ่น
อ่า
จะไปได้ตำรานั้นนิดหน่อยส่วนใหญ่จะมาจะมากับการบอกปากต่อปาก
อ๋อจาก อ๋อ
คือแรกๆเราก็ตอนเด็กๆเราไม่ค่อยเชื่อ
นะฮะ
แต่มาตอนหลังเราเอ๊ะมันก็จริง
มันมันมีหลักฐานยืนยันฮะมันมีหลักฐานยืนยัน
มาหลักฐานจริงยืนยันนี่เราพอเรียนรู้เราก็ไปเปิดเปิดประวัติศาสตร์ก็มีเอ๊ะจริงที่เขาเล่ากันที่ว่ามันเป็นของจริง
ไม่ใช่ว่าข้อมูลที่ออกมามั่วๆคือทุกอย่างคือมีที่มาที่ไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรอยากรู้ตรงไหนในจังหวัดนราธิวาสหรือปัตตานีเนี่ยบอกผมมาครับเดี๋ยวผมจะให้ใบยีเป็นคนอธิบายครับเพราะว่าใบยีเนี่ยต้องบอกว่าใบยีเนี่ยรู้ประวัติศาสตร์ในสามจังหวัดเราเยอะมากครับเขาเป็นผู้รู้คนหนึ่งเลยครับผมเขาไม่ใช่อะไรหรอกที่เขารู้เพราะว่าเขาศึกษาเขาชอบ
ไม่ ไม่ไม่ ไม่ใช่หรอกผมก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
เขาก็
ไม่ <laughs> ใช่ขนาดนั้นแต่แต่ <laughs> แต่แต่พอพอเล่าผมนี้ผมอยากอยากจะเล่าต่อนะคือไม่อยากให้มันจบอ่าอยากให้มันสิ้นสุดลงไปจาก
<laughs> เราก็อวยไปก่อนครับ
อ่าคน
ยุคเรายุคเรา
คนต่อรุ่นนะฮะแล้วก็เป็นเป็นการได้เป็นประโยชน์เป็นการพัฒนาคนในพื้นที่
อ๋อ อืม
เป็นการสร้างบันดาลใจกับคนรุ่นใหม่นะบอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ธรรมดานะต้องมีมีความเป็นมา
อ่า อืม
การศึกษาการอะไรมันก็นะการสถาปัตย์การการก่อสร้างที่จริงเรารุ่นใหม่จะต้องมาทำอะไรต่อเนื่อง
อ่าฮะ
ที่คนรุ่นเก่าทำไม่ใช่แบบปล่อยทำในนะอายุเวลาของเราที่มีอยู่ในช่วงโลกนี้
ก็คือทุกวันนี้คนจะบอกว่าทุกวันนี้คือคนเห็นแก่ตัวกัน
ครับ
ก็คือมุ่งแต่ทำงานของตัวเองแต่ว่าส่วนรวมทิ้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือใบยีอยากจะให้ว่าเรามาใส่ใจในสิ่งที่ว่าเราคือเป็นมีบรรพบุรุษ
ใช่ ใช่
อย่างให้เราคือมีรากฐานมีรากเหง้าของเรามาโอเคก็ขอบคุณใบยีครับผม
ครับนราธิวาสอีกหลายอย่างครับนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีตรงไหนเดี๋ยวเราสงสัยตรงไหนเราก็ไปหาใบยีนะครับ
ครับครับ
โอเคขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ไป
ตัดต่อแล้ว